สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เจ๊เพ็ญมาอยู่ที่ร้านฟูจิ กำลังจะมากินข้าวกลางวันกันนะคะ วันนี้เรามี แขกรับเชิญด้วย สวัสดีค่ะน้าแซม เดี๋ยวปล่อยให้น้าแซมกินไปแป๊บนึงกันนะคะ วันนี้เรามาดูว่าวันนี้เรากินเมนูอะไรบ้าง ก็จะมีชุดปลาดิบพิเศษนะคะ ในปลาดิบพิเศษมีอะไรบ้าง มีปูอัดปลาแซลมอน ปลาแซลมอนหายไปแล้วชิ้นหนึ่ง ปลาไหล ปลาไหลก็หายไปแล้วด้วย
นี่
อันนี้ปลาแซลมอนราดซอสไข่ปลา
เมนูเด็ดครับ มากี่ครั้ง ก็ ต้องสั่ง ลองดูซิ ดี
เต็มปากเลยนะคะ เมนูนี้เหมือนที่น้าแซมบอกเป็นเมนู ประจำภาค ประจำบ้าน นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ยังรีวิวไม่เสร็จเลย
ฮะ
หลายๆคนก็เคยมากินแล้วเนาะ ที่จริงมีหลายเมนูนะคะ ไปแล้ว หลายเมนูเลย กินไปหลายเมนูแล้ว ถ่ายไม่ทัน หิวจัด
เราได้ชิมอันนี้ดีกว่า
ชิมอะไรดีคะ
ไปชิมปลาไหล
ปลาไหล มาแซมรีวิวปลาไหลให้หน่อยค่ะว่าปลาไหลเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว เนี่ยครับดูกัน เดี๋ยวเรามาดูว่า ปลาไหลญี่ปุ่นกับปลาไหลไทย อันไหนจะต้มเป็ดอร่อยกว่ากัน
ไม่ใช่ อันนี้ ปลาไหลซีอิ๊ว ย่างซีอิ๊ว
เดี๋ยวเราขอชิมเนื้อก่อนครับ หนังเหนียวไม่แพ้หนังหมูเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาขายไม่ออกนะคะ ใจเย็นๆ
แต่อร่อยครับ รสชาติดี ซอสเทริยากิกลมกล่อม
โอเคค่ะ งั้นขอไปทานข้าวก่อนนะคะ